ปะโทบักทิดมันซื้อผานไถมาไหมบ่นั่นคือเป็นตาไถดีแท้
แม่นเหรอครับไถดีขนาดเลยข่อยซื้อมาใส่หลายพันแล้วเด้ครับนี่
ห่วยมันเป็นผานยี่ห้ออีหยังน้อนี่
ผานตาเพชรตัวครับซื้อมาจากล่งกึ่งสหกิจผานของเพิ่นนี่อู้ใส่ดีขนาดเลยแข็งแห้งทนทานแถมเฮียเพชรเล่ายังบริการดีพร้อมเด้ครับ
ห่วยมาเฮ็ดให้เอาสนใจแท้น้อบัดนี้แล้วร้านเพิ่นขายอีหยังแหน่ล่ะทิด
เอ้าก็มีหลายอย่างเด้ล่ะครับเรามีเบิดซูแนวนั่นล่ะครับบ่ว่าสิเป็นผานบุกเบิกผานพ่วนเครื่องตัดหญ้าผานขุดมันเครื่องฝานมันหรืออยากเสียดอีหยังเป็นพิเศษใส่รถคูโบต้ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่ยันมารถไถฟอร์ดรถซิ่งรถลากจำได้อย่างรถไถทุกยี่ห้อชิ้นส่วนอุปกรณ์การเกษตรมีเบิดสูแนวนั่นละเฮียเพชรเล่าใจดีจัดให้เบิดคู่อย่างนั่นล่ะครับ
ห่วยมีครบสุอย่างจังสี่แล้วร้านเล่าอยู่ไสละทิศเอาสิแวะไปซื้อนำ
ล่องกึ่งสาหกิจตั้งอยู่หัวมุมโค้งก่อนสิฮอดสามแยกไฟแดงกมศูนย์ล่ะครับเอาโทรหาเฮียเพชรเบิงกอนก็ได้โดยตรงเลยเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สอง หก หก หกล่องกึ่งสหกิจเพิ่นบริการดีเว้าดีแถมใจดีอีหลีเด้อตราเพชรเหล็กหนาแข็งแรงทนทานรับประกันคุณภาพ